Asus Vivobook 15 โน้ตบุ๊กบางเบา ตอบโจทย์ได้ทุกการใช้งาน มาในโทนสีดำคลาสสิก ตัวเครื่องอลูมิเนียมบางเพียง 1.61 เซนติเมตร น้ำหนัก 1.8 กิโลกรัม ทำให้ง่ายและสะดวกต่อการพกพา หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว ความละเอียด Full HD แบบขอบจอบาง ทำให้ตัวเครื่องมีความกระทัดรัด Chiclet Keyboard แบบ Full Size มาพร้อมไฟ Backlight และยังเพิ่มลูกเล่นให้กับตัวเครื่องด้วยปุ่ม Enter ที่มีขอบสีสันสะดุดตา Touchpad แบบ Multi Touch ระบบเสียง HD Audio พร้อมลำโพง Built-in เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วย Wi-Fi 6 spec AMD Ryzen 5 5500U AMD Radeon Graphics RAM 8 GB M.2 SSD 512 GB พอร์ตเชื่อมต่อมีมาให้ใช้งานครบครัน ทั้ง USB Type A และ Type C HDMI Micro SD Card Reader และ Audio Jack Asus Vivobook 15 มาพร้อมการรับประกัน 2 ปี มีจำหน่ายแล้วที่ Advice